สวัสดีค่ะเด็กๆ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าคะ ปิดเทอมนานเลย เด็กๆต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะหมั่นล้างมือใส่หน้ากากอนามัยถ้าเราออกไปข้างนอกด้วยนะคะ วันนี้ครูออยมีนิทานสนุกๆจะมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ เด็กๆอยากฟังหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากฟังแล้ว เราไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องหนูทำได้ เรื่องโดยศุภลักษณ์ พูนสินบูรณกุล ภาพโดยจิตรลดาศรีอดุลพันธ์ เรื่องราวสนุกน่ารัก พัฒนาความฉลาดด้านอารมณ์ ให้เด็กๆเริ่มต้นช่วยเหลือตนเอง เช่น อาบน้ำแต่งตัวตักอาหารกินเองเป็นต้น ถ้าอยากฟังแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เช้านี้เป็นวันพิเศษ แรบบิทน้อยจะไปโรงเรียนเป็นวันแรก แม่จ๋าอาบน้ำให้หนูหน่อยจ้า แต่เช้าวันนี้แม่มีงานยุ่งมากๆ น้องกำลังร้องไห้งอแง แรบบิทน้อยจะทำยังไงดีล่ะ หนูทำได้ แรบบิทน้อยอาบน้ำถูสบู่และแปรงฟันเอง เสร็จแล้วก็นั่งโถอึเองด้วย ลูกจ๋าอย่าลืมเช็ดก้นด้วยนะจ๊ะ แม่รีบเอากระดาษชำระมาให้ แม่จ๋าแต่งตัวให้หนูหน่อย โอ้โอแม่กำลังยุ่งล้างถ้วยชามกองโตอยู่ แรบบิทน้อยจะทำยังไงดีนะ หนูทำได้ แรบบิทน้อยเช็ดตัวทาแป้งสวมเสื้อใส่กางเกงด้วยตนเอง อึ๊บ ถุงเท้านี่ใส่ยากจังเลย อย่าลืมใส่รองเท้าด้วยนะลูก แม่รีบเอารองเท้ามาให้ แม่จ๋าอาหารเช้าของหนูเสร็จหรือยังจ๊ะ คุณแม่เร่งรีบทำอาหารอร่อยๆให้แรบบิทน้อยและพูดว่า แต่แม่ไม่มีเวลาป้อนหนูหรอกนะ หนูทำได้แรบบิทน้อยกินอาหารกินผักดื่มนม ไม่ยากเลยแบบนี้ไง อ้ำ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  แต่ละวันแม่มีงานต้องทำอีกหลายอย่าง งานนี้ก็ต้องทำให้เสร็จ งานโน้นก็ทำให้เสร็จ ฮ่า เหนื่อยจังเลย แม่กำลังยุ่งทำงานบ้าน น้องเล็กก็รื้อของเล่นกระจุยกระจาย แย่แล้วแม่จ๋า บ้านรกไปหมดเลยจ้า เย่ คิดออกแล้ว หนูก็ทำได้ แรบบิทน้อยเก็บของเล่นใส่กล่องทีละชิ้น เริ่มจากเก็บตุ๊กตา ลูกบอล หุ่นยนต์ จนเสร็จเรียบร้อย แรบบิทน้อยจัดหนังสือได้ด้วย ทำแบบนี้ไง อึ๊บ จนจะเสร็จแล้วนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก แม่จ๋า หนูต้องไปโรงเรียนแล้วจ้า แม่วางมือจากงานแล้วรีบมาส่งแรบบิทน้อยไปโรงเรียน มามะ ขอแม่กอดหน่อย หนูเก่งที่สุดเลย แรบบิทน้อยของแม่
นิทานจบไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆก็สามารถทำอย่างแรบบิทน้อยได้นะคะ คือการช่วยเหลือตัวเองในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ ช่วยลดภาระของคุณพ่อคุณแม่ และทำให้เราได้ฝึกฝนการทำกิจวัตรประจำวันด้วยตนเองด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ คุณครูขอให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพหรือคลิปของเด็กๆ ตอนช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านอย่างใดอย่างหนึ่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ออยไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย